ต้องเลยเนาะ
เออ
หนึ่งสี่หนึ่งสองกับหนึ่งสี่หนึ่งสองแม่งดูกัน
หนึ่งสองสามสี่เหรอ
เออนั่นแหละ แม่งดูกันคนเป็นเรื่องไง
เหรอ แล้วเราจะย่างไก่นี่ไหมย่างไก่สุกไหมเนี่ยวันเนี้ย
น่าจะยากนะ
เหรอน่าจะสุกเหรอ
ใช่น่าจะสุกนะ
อ่า
ดูจากสภาพข้างหลังแล้วแม่งแตกเป็นชิ้นๆเลย
นะ แล้ว แล้วถ้าวันหน้าต๊อป ให้ต๊อปทำเองต๊อปทำให้พ่อกินได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้
ง่ายมาก
อ่ากินสดหรือกินกินสุก
กินสุกเลย
กินสุกเหรอ กินในโอ่งน้ำเหรอ
ใช่ แดกส้มตำไปด้วย
เหรอ ไหนดูพ่อดูหน้าดิหน้าแดงหมดแล้วเนี่ย โหร้อนเปล่า
บอส
ร้อน หัดย่างไว้เนี่ยเดี๋ยวย่างขายได้เลยเนี่ย
เออเดี๋ยวทำเป็นเยอะๆเลยเนาะ
ใช่
ถ้าเกิดมีนี้เมื่อไหร่เยอะๆเป็นสิบร้อยก็ขายไปเลย
อืม
ทำงานหาเงินหาควายหาแดก
เอานั่งนั่งบนเก้าอี้ดิเอา เอาเอาอีกชั้นหนึ่งเนี่ย มันร้อนไปเปล่าร้อนมานั่ง ตรงนี้
ไกล
อืมนั่งไกล
ๆน่าจะร้อนแดดอะ
ๆเนอะรออีกนานปะเนี่ย
น่าจะรออีกนานกว่าไอ้บอยไหม
ฮะ
น่าจะรออีกนานกว่าไอ้บอยไหม
ไม่ไม่ไม่
ติดคุกนานปะเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับคุก ย่างไก่
เอ้ยบอยไม่เกี่ยวนี่หว่า
เออปู่มาแล้วเนี่ยไปบอกปู่ดิปู่มาดูหนูย่างไก่กินกับพ่อเนี่ย
พ่อไม่ใช่ปู่ ปู่ดูไก่ย่างกับหนูเนี่ยอยู่หลังบ้านนะนะปู่เลย ได้ ออกไปทางนั้น จะแดกส้มตำในโอ่งก็ได้เนี่ย
<laughs> แดกส้มตำเลยอง